การชั่งแบบ ทุกช็อตแบบตาชั่ง อันไหนมันจะเสถียรกว่ากัน
แบบตาชั่งเสถียรกว่าครับ ก็คือถ้าที่พี่เอกเข้าใจเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าใส่เม็ดกาแฟเข้าไป
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใส่ในโถบดเยอะๆแล้วก็กด
อ๋อโถบดตัวโน้นที่เรา
auto สมมติว่ากด 18 กรัมก็คือ
มันไม่ใช่ 18 กรัมนะครับ 18 วินาที
อืม
มันเป็นเวลา
จะให้ออกมา 18 กรัมเราต้องมาเทียบชั่งเอา
ต้องมาชั่งอีกทีหนึ่ง
ครับโดยการชดเชยเวลา แต่เหมือนพี่เราจะถามว่าคืออย่างเนี้ย มัน เฟืองมันอยู่ระนาบเนาะเหมือนอาทิตย์ที่แล้วพี่ออสบอกว่า on demand กาแฟใหม่ดันเก่าออก ถึงจะออกมา 18 เท่ากันก็จริงแต่มันมีเก่าที่ค้างอยู่มันจะดันแบบเหมาะที่แบบชงต่อเนื่องเหมาะเป็นแบบขาย Delivery
ตอนขาย
แต่อันเนี้ยเราใส่
ครับ
20 เราชั่งออกมา 20 ออก
อ๋อ 20
แต่ไอตัวนั้นอ่ะผมเคยลองทำแบบนี้มาแล้ว ใส่ไป 20 ออกมาอยู่ 14 ก็มีบางรอบออก 16 แล้วผมจะต้องมีตัวตบอย่างนี้มาคอยตบ อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมัน
เพราะเมื่อกี้สังเกตเห็นว่าการไหลของกาแฟที่กดออกมา 18 วิอ่ะมันจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ
บางคนก็พูน
ใช่ครับใช่ครับใช่
ใช่
บางช็อตก็เออพอดีเพราะฉะนั้น คือ
แล้วที่พอเราใช้เข้มมากๆอ่ะแล้วพอปรับ ละเอียด มันจะออกมาเป็นก้อนใช่ไหมแล้วมันเกิดการดันในขณะเวลามันเท่ากันแต่กาแฟมันอัดออกมาไม่เท่ากันนะ
เนาะเพราะฉะนั้น
ช่างทุกช็อต
ชั่งทุกช็อต อันนั้นคือ สมบูรณ์สมบูรณ์สุดๆแล้วครับ สังเกตว่าถ้าเราดูการแข่งขันบาริสต้าเนาะหลายๆเวทีเนี่ยเขาจะมีตาชั่งของเขาเลยด้วยซ้ำ เนาะว่าตาชั่งอ่ะทำไมต้องมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ไว้ชงก้างไว้ตั้งก้างแล้วก็อันเล็กเนี่ยไว้ทำช็อตเช็คช็อตจากที่ตัวเครื่องท่านเองบางทีอ่ะโอ้โห